สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาห.ร.ม.และครน.อยู่นะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ 1.12 นะครับแต่ว่าเป็นข้อที่ 2 ละ โจทย์นะครับปาล์มโอและบิวมีขนมปังคนละเท่าๆกัน ทั้ง 3 คนนำขนมปังส่วนของตนเองที่มีอยู่ทั้งหมดไปแจกเด็กนะครับโดยปาล์มแจกได้ 20 คนโอแจกได้ 25 คนและบิวแจกได้ 30 คน ซึ่งเด็กแต่ละคนที่ได้รับขนมปังจากคนแจกคนเดียวกันจะได้รับขนมปังเท่ากันปาล์มโอและบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อนะครับคำสังเกตตรงนี้ก็คือนะครับ ทั้ง 3 คนนี้มีขนมปังคนละเท่าๆกันนะครับแล้วก็ถามว่าอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ เพราะฉะนั้นแนวคิดข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องของครน.นั่นเองนะครับเราก็หาจำนวนห่อขนมปังที่น้อยที่สุดที่แต่ละคนมีเท่ากันโดยการหาครน.นั่นเองนะครับ ก็นำ20 25 แล้วก็ 30 ไปหาครน.นะครับ เริ่มนะครับวิธีทำครับ ก็แสดงวิธีทำนะครับหาจำนวนห่อของขนมปังที่น้อยที่สุดที่แต่ละคนมีเท่ากันโดยการหาครน.ของ 20 25 และ 30 นะครับซึ่งข้อนี้ครูนำเสนอเป็นการหาหรมโทษทีครับครน.โดยการตั้งหารนะครับ 20 25 30 นะครับจำนวนนับที่สามารถหารทั้ง 3จำนวนนี้ลงตัวก็ได้แก่ 5 นั่นเองนะครับ ผลหารที่ได้ก็จะเป็น 4 5 และข้อ 6 นะครับให้นักเรียนพิจารณาต่อไปอีกว่ามีจำนวนนับใดที่สามารถหารทั้ง 3จำนวนนี้ลงตัวปรากฏว่าไม่มีนะครับมีแค่ 2จำนวนคือ 4 กับ 6 โดยใช้ 2 เป็นตัวหารนั่นเองนะครับ2ไปหาร 4 ก็รับ2นะครับไปหาร 6 ก็รับ3ครับส่วน 5 ไม่ลงตัวก็ดึงลงมาครับผลหารที่ได้เป็น 2 5 และ 3 ครับ จะเห็นว่าไม่มีจำนวนนับใดแล้วที่มากกว่า 1 ที่สามารถหารลงตัวทั้ง 3จำนวนหรืออย่างน้อย 2 ตัวนะครับ ก็สิ้นสุดการหารครับสรุปครับ ก็นำ ผลหารและตัวหารที่อยู่ด้านข้างมาคูณกันให้หมดนะครับครน.ของ ทั้ง 3จำนวนนี้จึงเป็น5คูณ2คูณ2คูณ5คูณ3ซึ่งได้เท่ากับ 300 นะครับดังนั้นปาล์มโอและบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละ 300 ห่อนั่นเองนะครับ โอเคจบนะครับข้อที่ 3 ครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 24 เซนติเมตรนะครับยาว 36 เซนติเมตร ถ้าน้องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าวปูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีพื้นที่น้อยที่สุด น้องจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ วิธีคิดครับ การที่เราจะปูกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด หมายความว่าเราต้องหาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวน้อยที่สุดนั่นเองนะครับจากคำคำนี้ก็คือ พิจารณาได้แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของครน.นั่นเองครับ แล้วก็หาครน.ของ 24 แล้วก็ 36 นั่นเองครับ ขั้นที่ 2 ครับ หาจำนวนแผ่นกระเบื้องนะครับได้อย่างไรนะครับ ก็ได้โดยการนำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็คือรูปใหญ่นะครับ ที่เราจะปูกระเบื้องนั่นเองนะครับ หารด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า 1 แผ่นก็คือกระเบื้องที่เขากำหนดให้เราก็คือยาว 24 โทษทีครับกว้าง 24 ยาว 36 เซนติเมตรนั่นเองครับ นะครับเราลองดูวิธีทำนะครับ นะครับวิธีทำครับหาความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด นะครับ โดยการหาครนของ 24 และ 36 นะครับ24 36 ครับโดยใช้การตั้งหารครับ นะครับจำนวนนับที่สามารถหารได้ลงตัวก็ 12 ครับ12 ไปหาร 24 รับ 2 ครับหาร 36 รับ 3 ครับ ผลหารที่ได้คือ 2 กับ 3 ครับหารต่อไม่ได้แล้วครับสิ้นสุดการหารครับสรุปครับครนของ 24 และ 36 ก็คือ 12 คูณ 2 คูณ 3 ครับซึ่งได้เท่ากับ 72 นะครับแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุดนะครับจะมีความยาวด้านละ 72 เซนติเมตรนั่นเองดังรูปนะครับเพื่อความชัดเจนนักเรียนดูรูปนะครับ หมายความว่าเราจะต้องปูกระเบื้องให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่มีพื้นที่ น้อยที่สุดโดยความยาวของด้านจะน้อยที่สุดก็คือ 72 เซนติเมตรนั่นเองครับ โดยที่กระเบื้องที่เรามีนะครับ1แผ่นที่เขากำหนดให้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีความกว้างด้านละ 24 เซนติเมตรนะครับความยาว 36 เซนติเมตรนั่นเองนะครับทีนี้วิธีคำนวณครับ ว่าเราจะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่นก็คิดได้จากหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือรูปใหญ่นั่นเองนะครับโดยการนำ72คูณ72ครับก็จะได้เท่ากับ 5,184 นะครับส่วนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั่วทีครับ กระเบื้องรูปเล็กอันนี้นั่นเองนะครับเป็นรูปผืนผ้านะครับ ก็หาได้จาก 24คูณ36ครับซึ่งได้เท่ากับ 864 ตารางเซนติเมตร จากนั้นนะครับให้นำ พื้นที่ของทั้งสองรูปมาหารกันครับก็คือจัตุรัสหารด้วยผืนผ้านะครับ 5,184 หารด้วย 864 นะครับถ้านักเรียนตั้งหารได้ถูกต้อง ก็จะได้เท่ากับ 6 แผ่นนั่นเองนะครับ หรือแนวคิดอีกอย่างนะครับถ้านักเรียนวาดรูปให้สมจริงนะครับ จะเห็นว่า ถ้านักเรียนนะครับ ต่อรูปออกมานะครับ มันจะได้เป็นรูปกระเบื้อง 6 แผ่นนั่นเองเป็นไปได้ยังไงนะครับแล้วนักเรียนดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ความยาว 36 ถูกไหมครับถ้าเราต่อกระเบื้องแผ่นที่ 2 มาปุ๊บตรงนี้ก็จะเพิ่มมาอีก 36 ซึ่งรวมแล้วก็จะกลายเป็น 72 เซนติเมตรนั่นเองนะครับต่อไปครับ ถ้าเราต่อกระเบื้องออกมา อันนี้เป็นการตรวจสอบไปด้วยในตัวนะครับ นี่ยาวนะครับโทษทีครับขออภัยครับความกว้างนะครับแผ่นละ24เซนติเมตรนะครับอันนี้เป็น24นะครับตรงนี้ก็24ครับตรงนี้ก็24ครับ24คูณ3ก็จะได้เท่ากับ72นั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับความกว้างของด้านนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้การวาดภาพประกอบนะครับก็จะทำให้สามารถทราบได้อย่างรวดเร็วว่าใช้กระเบื้องทั้งหมด6แผ่นนั่นเองครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ